بسم الله. بسم الله.
สนับสนุนโดย
على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى قد صانه رب العباد بحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผู้ศรัทธาพี่น้องทุกท่าน รายการฮาฟิซอัลกุรอานสานฝันเยาวชนมุสลิมไทยสู่ฮาฟิซโลกนะครับทุกเช้าวันเสาร์ผมอับดุลฮามิดดาราชัยนะครับก็กลับมาพบกับท่านพี่น้อง ในวันเสาร์ยามเช้าวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์ในบรรยากาศของกรุงเทพ ก็วิ่งรถนะครับจาก ฝั่งทุ่งคุพระประแดง จนกระทั่งมาถึงซอยหทัยราษฎร์50ก็บอกอัลฮัมดุลิลละห์ ชุกรอัลลอฮ์ก็คืออากาศบรรยากาศด้วยกับสายฝนที่ตกลงมา ตั้งแต่ประมาณตอนซุบฮีนะจนกระทั่งมาถึงตอนนี้ก็เริ่มจะหยุดแล้ว ก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์เช้านี้กับบรรยากาศของ ความ ร่มเย็นสดใสด้วยสายฝนนะ ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่เราต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีเหตุและผลอยู่ในตัวของมันด้วยกับผู้ศรัทธาเนี่ย เราก็ต้องหาเหตุและผลกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้ มา รับชมรับฟังกันกับ ข่าวสารของประเทศไทยเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีข้อเตือนสติเรา กับการเห็นแผ่นดิน ที่เรียกว่าถนนเนี่ยไม่ใช่แผ่นดินทั้งหมดเนี่ยถนนทรุดอยู่ตรงที่เกิดขึ้นในกรุงเทพนะครับตรงสน.สามเสนเนี่ย ท่านผู้ชมได้ข้อคิดอะไร นะครับแล้วท่านผู้ชม พูดอะไร แล้วต้องเตรียมตัวอะไร ดูข่าวเดียวกันนี่แหละข่าวสารเดียวกันเนี่ย ท่านคิดอะไรท่านดูยังไงแล้วก็ท่านวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็อยู่ที่ว่า สุภาษิตภาษาอาหรับประโยคหนึ่งที่ผมชอบเวลามีคนที่เขาพูดและแนะนำเราก็บอกว่า สิ่งที่ออกมาจากปากเรานั่นแหละคือตัวเรา ดังนั้นถ้าท่านเป็นคนที่ไปมองว่าการก่อสร้างเป็นยังไง เสาอย่างนั้นไม่ได้ขนาดไม่ได้มาตรฐานท่านก็จะเป็นแนวของพวกนักวิชาการเชิงกลุ่มของนักวิศวกร ถ้าท่านก็ไปพูดแบบประมาณว่า มีการคอร์รัปชันอะไรประมาณนั้นท่านก็จะเป็นคนที่ติดตามและวิเคราะห์เยอะไปชีวิตท่านก็จะเครียดพอมองแล้วก็คือคนอื่นจะผิดหมดแหละ แต่ถ้าเราเป็นมุสลิมเป็นผู้ศรัทธาเนี่ย ผมแนะนำท่านอย่างนี้ครับ แล้วก็ขอเสนอท่านอย่างนี้ว่า เราเคยได้ยินเราเคยได้ฟังว่า เวลาใกล้จะถึงวันกิยามะห์สัญญาณหนึ่งที่จะนำพา และจะเกิดขึ้น ถ้าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันนะครับทางทิศตะวันตกเนี่ยอันนั้นคือวันสุดท้ายแล้ว เมื่อเช้าที่บอกฝนตกยังไงดวงอาทิตย์มันก็ยังขึ้นทางทิศตะวันขึ้นไง ก็ฮัมดุลิลละห์เรายังอัศบะฮ์นาวอัศบะฮัลมุลกุลิลละห์เช้านี้เรายังมอบแล้วก็อะไรครับอำนาจกรรมสิทธิ์ต่างๆนั้นอยู่ใน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเราเห็นเหตุการณ์แบบนั้นเราก็ต้องย้อนกลับบอกว่าสัญญาณของวันกิยามะห์น่ะ เราจะได้ยินแล้วก็ได้ฟัง จาก ตัวบทหลักฐานที่แปลเป็นไทยที่บอกว่าจะมีธรณีสูบใช่ไหมล่ะ มันก็จะเห็นภาพว่าถ้าเรายิ่งดูทีวีแต่ละช่องที่เขานำภาพมาแล้วแบบเป็นสโลว์ช้าๆน่ะนะ มันจะทำให้เราเห็นแล้วว่า รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้ทรงพูดไว้เนี่ย ธรณีจะสูบท่านก็นึกภาพไม่ออกใช่ไหมล่ะมันจะสูบยังไงสูบก็คือมันจะยุบตัวลงไปมันจะยุบยังไง แต่เวลาเห็นใครครับเห็น ถนนตรงนั้นแล้วก็ค่อยๆยุบลงไป และหายไปเลยในอุโมงค์น่ะ ก็มองสองมุม ความเก่งของมนุษย์ณปัจจุบันก็คือสามารถนำรถไฟไปวิ่งอยู่ข้างล่างได้ใช่ไหมล่ะนั่นคือความเก่ง แต่ความกลัวของคนที่ไม่กล้าลงก็บอกสักวันถ้าเกิดไฟมันดับหรืออยู่ๆแล้วถ้าเกิดดินมันยุบลงไปเนี่ยแล้วมันไปอุดรู นี่แหละ คนเริ่มจะกลัวมากขึ้น นั่นคือมุมที่อะไรครับเราต้องบอกว่า แล้ววันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้เกิดสัญญาณวันกิยามะฮ์น่ะ มันยุบลงไปเลยไม่ได้ยุบในทะเลถนนแบบนี้แหละมันยุบแบบนั้นแหละท่านต้องเตรียมตัวแล้วก็เตรียมให้พร้อม อันนี้คือมุมมองที่ผมบอกผมก็นั่งดูข่าวแล้วผมก็นั่งดูแล้วก็คือผมก็นึกของผมมุมนี้ว่า เราจะสอนเด็กยังไงอันนี้ก็จะเป็นไม่ใช่ AI แต่จะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นว่าเห็นไหมครับ เวลาเราพูดว่าแผ่นดินจะยุบธรณีจะสูบเนี่ย นักเรียนก็จะบอกว่ามันจะยุบยังไงก็ถนนก็มีเสามีคอนกรีตมีอะไร เรานำภาพตรงเนี้ยมาเตือนตัวเราได้นะครับ หรือแผ่นดินไหว ตึกตั้งกี่ตึกไม่ถล่มสูงกว่าที่ถล่มของอะไรครับที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครน่ะ ตึกทั้งหมดเพียงแต่อาจจะมีผลกระทบบ้างร้าวบ้างอาจจะมีสะเก็ดตกลงมาบ้าง แต่ว่าตึกนั้นทั้งตึกถล่ม ก็เป็นมุมมองว่าสัญญาณวันกิยามัตน่ะ มาใกล้ตัวเราก็หมดแล้ว แต่ว่าประเทศเพื่อนบ้านอันนี้อาจจะไม่ก้าวล่วงนะครับก็คือ เวลาเกิด สิ่งต่างๆแบบนี้ เขาก็ไปออกข่าวไปลงคลิป อาจจะบอกว่าสมน้ำหน้าอาจจะบอกคือเวรกรรม ก็ว่ากันไป แต่เราก็ต้องบอกว่า ถ้าล้วงลูกไปลึกๆก็ต้องบอกว่า อัลลอฮ์ให้สัญญาณวันกิยามัตมาแต่สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะมันจะมีอัสบาบสาเหตุว่า ทำไมตรงนั้นเกิดแต่อีกที่หนึ่งไม่เกิดซึ่งถนนมันก็ไม่ใช่แค่เส้นนั้นเส้นเดียวมันเป็นกิโลกิโลเลย ทำไมเกิดตรงนั้น เราก็ต้องบอกว่าที่ไหนถ้าหากว่ามีการกระทำในสิ่งที่ เป็นอบายมุข สิ่งต่างๆมันก็จะเกิดขึ้น แล้วก็มันก็จะให้เราเห็นอันนี้คือก็ต้องเตรียมตัวและเตรียมพร้อมกับเช้าวันนี้ว่า วันนี้เวลาเราเริ่มอ่านกุรอานเนี่ย เราต้องมานั่งให้ความรู้แล้วก็ให้ความรู้ของเราเนี่ยเกิดจากความเข้าใจด้วย วันนี้อ่านกุรอานท่านอ่านกุรอานกัน ท่านรู้ความหมาย ในตัวอัลกุรอานหรือยัง จาก การมีอัลกุรอานแปลไทยในยุคของท่านจุลาตวนสุวรรณศาสตร์ที่เป็นกุรอานเล่มแรกที่ให้ความหมายเป็นภาษาไทยเนี่ยนะ เราก็ต้องบอกว่าเนี่ยเราอ่านยัง แล้วก็มามีเป็นภาษาไทยไม่ว่าจะเป็นของอาจารย์มรวานสมอูนอัลลอฮฺยะฮัม นะครับไม่ว่าจะเป็นของท่านอาจารย์บรรจงบินกาซัน หรือแม้กระทั่งของสมาคมศิษย์เก่านักเรียนอาหรับเนี่ย มีหลากหลายเริ่มเยอะแล้วก็มากขึ้นเนี่ย วันนี้ต้องบอกว่า แล้วเราอ่านกุรอานกันเนี่ยได้หยิบอ่านกุรอานความหมายมาอ่านกันยัง อันนี้สำหรับพวกเราที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยเพราะกุรอานคือ กุรอานเป็นคัมภีร์เล่มเดียวที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงและไม่มีการสังคายนาไม่มีการมานั่งประชุมกันว่า สำนวนอะไรยังไงหรือยังไง แต่ว่าเพียงแต่ออกความหมายเนี่ยการแปลอาจจะ ของแต่ละคนเนี่ยเขาเรียกว่ามีอะไรนะเป็นตัวตนของตนเองแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานว่า กุรอานแล้วเนี่ยมันต้องหนี ออกจากอะไรครับการตัฟซีรของอุลามะทางด้านกุรอานไม่ได้อันนี้สำหรับคนที่อะไรครับที่อ่าน แล้วคนนี้ยังอ่านไม่ได้ วันนี้เราจะอ่านกุรอานกันยังล่ะครับ ไม่มีอะไรที่จะมีความสุขมากกว่าการอ่านกุรอานนะจริงๆเวลาใช้คำว่าอิบาดะห์เนี่ยเราก็บอกอิบาดะห์ก็คือการสุญูดการละหมาดการถือศีลอดเป็นอิบาดะห์ แต่ถ้าซิกเกตการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ซิกเกตไม่ใช่บอกว่านั่งนับละอิลาฮะอิลลัลลอฮฺซุบฮานัลลอฮฺอัสตัฆฟิรุลลอฮฺ เท่านั้น แต่ซิกเกตที่ถือว่าเป็นซิกเกตที่ทำให้ใจเราเนี่ยจะสงบด้วยนะท่านลองหยิบมุสฮับคือกุรอานเนี่ยแล้วมาอ่านเนี่ยนะ นั่นแหละคือการซิกเกตที่จะทำให้จิตใจของเราสงบ วันนี้ต้อง ตั้งต้นกันใหม่ว่า เช้านี้ตื่นมาอ่านกุรอานกันยัง วันนี้อ่านกุรอานอย่างน้อยน้อยสุดเลยเนี่ยได้หนึ่งใบไหม หนึ่งหน้าไหม ถ้าไม่ได้หนึ่งหน้าไม่ได้หนึ่งใบ <coughs> ท่านผู้ชมครับ อันนี้กระตุ้นกันนะ และเชิญชวนกันก็คือว่า <coughs> วันนี้ถ้าเราเป็นมุสลิม เรายังไม่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ <coughs> เรายังไม่ชุกรอัลลอฮฺกับการที่จะอ่านกุรอานเนี่ยนะ เราจะไม่เข้าใจเลยว่าการอ่านกุรอานนั้นคือเหมือนเรากำลังสนทนากับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การอ่านอัลกุรอานนั้นคือการที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้น การอ่านกุรอานนั้นจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้จิตใจของเราเนี่ยสงบ แล้วการอ่านกุรอานจะทำให้ปากของเราเนี่ยได้ขยับกับการที่จะทำอิบาดะห์มากขึ้น วันนี้เด็กฮาฟิซเขานั่งท่องกุรอานเขานั่งทวนกุรอานวันหนึ่งอ่ะ24 ชั่วโมงเท่าเราแหละครับ แต่ทั้งอ่านทั้งท่องทั้งทวนเนี่ยนะ ถ้ารวมๆแล้ววันหนึ่งเด็กที่อ่านกุรอานเนี่ยอยู่ประมาณเอาให้สมมติให้วันละ5 ชั่วโมงเลย เขาก็ยังอยู่กับกุรอานไง แต่เราเนี่ยขอแค่วันละ1หน้า15 บรรทัดหรือ16 บรรทัดเนี่ยกุรอานมี15กับ16โดยมากนะส่วนมากคือ ถ้าเป็นกะรีมก็มี15ถ้าเป็นกุรอานมะญิดก็มี16บางเล่มอาจจะมี17 19อันนั้นส่วนน้อย ดังนั้นถ้า1วันอ่านกุรอาน1หน้า แล้วเราก็ได้อะไรครับได้อ่านความหมาย กุรอานมีประมาณ602หน้า ถ้าอ่านวันละ2หน้าปีหนึ่งก็จบข้อต่ำพอดีพร้อมความหมาย24 ชั่วโมง ถ้าวันนี้เรายังอ่านอัลกุรอานไม่ได้ เราไม่ศึกษาอัลกุรอานเราไม่เรียนอัลกุรอาน เรา เคยถามตัวเองไหมครับว่าดวงตาที่ยังมองเห็นอยู่เนี่ย ใครเป็นคนให้ จมูกที่ยังไม่มีสายออกซิเจนและยังสูดหายใจเข้าไปแล้วก็ผ่อนลมออกมาได้เนี่ยนะ ใครเป็นคนให้ ลิ้นของเราฟันของเรา นะครับมือของเรา อวัยวะทั้งหมดในตัวเราเนี่ยท่านอาจจะบอกก็ของฉันเป็นของฉันของผมเป็นของผม แต่ท่านเคยเห็นคนป่วยไหมทำไมนบีจึงส่งเสริมให้ไปเยี่ยมคนป่วย ไปเยี่ยมเพื่อจะได้รู้ว่าคนป่วยเนี่ย ก็เขาก็เป็นคนดีๆเหมือนเราเนี่ยแหละแต่ทำไมต้องป่วย ถ้าทุกคนบอกว่าตัวเราคือตัวเรา ของเราคือของเราใช่ไหมล่ะ ก็มือคุณน่ะเป็นอัมพฤกษ์ได้ยังไงล่ะเป็นอัมพาตได้ยังไงล่ะ ถ้าจะบอกว่ากินนั่นไขดันความมันอันนั้นโรค แต่ที่เป็นน่ะใครให้เป็น ใครให้เราตายดีกว่าใครให้เราเกิด ชายหญิงแต่งงานกันสองคน จัดใหญ่โตเลยกี่คู่แล้วครับที่ยังไม่มีลูก ก็พ่อแม่ญาติพี่น้องรู้หมดเลยแต่ยังไม่มีลูก แต่ชายหญิงสองคนที่ไปลับๆทำกันแล้วก็อยู่ๆตั้งท้องโดยที่ไม่อยากให้ท้องเอาใครเป็นคนให้ท้อง ดังนั้นที่บอกว่าเราจะมีลูกหนึ่งคน ไม่ใช่เราผู้ชายเป็นคนทำ แต่สิ่งที่อัลลอฮ์ให้ก็คืออะไรครับเราเป็นเพียงอัสบาบเป็นเหมือนอะไรครับเป็นอุปกรณ์ แล้วความสำเร็จนั่นคืออัลลอฮ์เป็นผู้คนให้ พ่อแม่เรายังอายุไม่มากเรายังไม่อยากให้ตาย แต่อัลลอฮ์ให้ มาเลาอิกะฮ์มดมาถอดวิญญาณไปแล้วก็ถึงกับความตายใครเป็นคนกำหนด เนี่ยคือสิ่งที่บอกว่าวันนี้ ถ้าอัลลอฮ์เป็น พระเจ้าอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างกับพวกเรา แล้วเรายังไม่ชูโกตยังไม่ขอบคุณ เราก็เหมือนกับมีลูกกันแหละ และเราอุตส่าห์เหน็ดเหนื่อย ทำงานทำนาเก็บตังค์เพื่อที่จะให้ลูกแล้วอยู่ๆลูกมันไม่เป็นเหมือนที่เราดังใจนะ ตั้งใจหวังไว้เนี่ย ลูกเราอาจจะไปทำในสิ่งที่เราไม่ได้ใช้ ลูกเราไปทำในสิ่งที่เราไม่ต้องการเราจะเรียกลูกคนนั้นไอ้ลูกเนรคุณ มันก็ไม่ต่างอะไรกับความเป็นมุสลิมเรานี่แหละ เป็นผู้ศรัทธานี่แหละอัลลอฮ์ให้อากาศมา อัลลอฮ์ให้สุขภาพมา แต่เรายังไม่สำนึกใน พระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เนี่ยนะ กุรอานอยู่กับเราเป็นมุอญิซาตที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเล่มเดียวนี่แหละ แต่เรายังไม่อ่านอีก แล้วเราจะถือว่าเรารักอัลลอฮ์ยังไง ดังนั้นเตือนกันนะครับก็คือว่า ใครยังอ่านก็อ่านไม่ออกเรียนภาษาอาหรับเพื่อที่จะอ่านอัลกุรอานเถอะ ใครที่อ่านกุรอานแล้วยังไม่ศึกษาความหมายศึกษาความหมายเถอะ ใครที่อ่านกุรอานแล้วรู้ความหมายแล้ว ยังไม่รู้ตัจวีดหาครูเรียนตัจวีดเถอะ นะครับก็อันนี้คือในเบื้องต้นที่ขออนุญาตพูดในช่วงแรกของรายการก็คือว่า วันนี้อยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยลองอ่านในอัลกุรอาน แล้วก็ดูความหมายเนี่ย ท่านจะบางคนอุทานขึ้นว่าอัลลอฮฺอักบัรบางคนบอกซุบฮานัลลอฮ์ บางคนบอกอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ในกุรอานมีพูดถึงเรื่องของการ กำเนิดมนุษย์ด้วย ในกุรอานพูดถึงเรื่องของการอะไรครับ น้ำที่ตกลงมาจากฟากฟ้า ในกุรอานพูดถึงเรื่องของดวงดาวดาราศาสตร์ ธรณีวิทยา มีเศษส่วนในเรื่องของการแบ่งมรดก ไม่ใช่เฉพาะไปสวรรค์กับนรกอย่างเดียวนะกุรอานนะ แล้วเวลาอ่านไปแล้วท่านผู้ชมท่านพี่น้องครับแล้วลองอ่านตอนนี้คอมพิวเตอร์ นะครับ search หาข้อมูลโทรศัพท์ search หาข้อมูลได้ อ่านไปแล้วลองพิมพ์คำว่าเด็กกำพร้าในกุรอานมีกี่คำ อ่านกุรอานไปแล้วลองหาสิครับว่าคำว่าสวรรค์ในกุรอานมีกี่ครั้ง อ่านไปแล้วคำว่าฮาลาลในกุรอานน่ะมีกี่ครั้งแล้วก็มีกี่ครั้งเสร็จปุ๊บท่านลองไปดูสิ คำว่าฮาลาลที่เกี่ยวกับอาหารมีกี่ครั้ง คำว่าฮาลาลที่ไม่เกี่ยวกับอาหารมีกี่ครั้ง แล้วก็ไปดูคำว่าฮารอมกับสิ่งที่เป็นอาหารที่จะบริโภคเนี่ยสัตว์อะไรบ้างที่ห้าม มันจะค่อยๆเรียนไปสุดท้ายที่บอกว่าสมัยรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและสมัยของซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุม เขาไม่ได้ถูกแยกเป็นวิชา แล้วก็ไม่ได้ถูกแยกเป็นระดับชั้นเรียนด้วยไม่มีซะนะวีไม่มีเอียดาดีด้วย แล้วก็ไม่ต้องไปเรียนมหาลัยด้วยแล้วก็ไม่ได้มาแยกเป็นวิชาฟิกเตาฮีดหะดีษเลย กุรอานเล่มเดียวตั้งเลย แล้วก็ในนั้นแหละมันก็คืออะไรครับมีเรื่องของ การศรัทธา ในนั้นมีเรื่องของการที่จะอะไรครับเป็นบทบัญญัติ จะเป็นละหมาดจะเป็นการถือศีลอดจะเป็นซะกาต แล้วก็แบบอย่างก็คือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ปฏิบัติ อัลลอฮ์ทรงประทานกุรอานมา แล้วก็ญิบรีลเป็นมลาอิกัตที่นำมาให้กับรอซูลุลลอฮ์เรียกว่าวะฮยู แล้วกุรอานก็จึงเป็นธรรมนูญ และก็ธรรมนูญนั้น รอซูลุลลอฮ์เป็นผู้ที่นำมาสู่การปฏิบัติอัลลอฮ์ใช้ละหมาด แต่ไม่ได้บอกวิธีละหมาดแต่ผู้ที่ปฏิบัติคือรอซูลุลลอฮ์นั่นคือการละหมาด ที่มีคำสั่ง มีการใช้และผู้ปฏิบัติซอฮาบะห์ที่อยู่ณเวลานั้นก็ปฏิบัติโดยปฏิบัติเห็นรอซูลุลลอฮ์ปฏิบัติแล้วก็มาจากตัวบทของอัลกุรอานมันก็ง่ายมันก็สวยงามไง แต่หลังจากนั้นมาแต่ละยุคแต่ละช่วงจากกุรอานที่ไม่มีการรวบรวมก็มีการรวบรวม กุรอานในสมัยหลังจากใครซอฮาบะห์ มาก็ไม่มีจุด เพิ่งจะมาเริ่มใส่จุดเพิ่งจะมาเริ่มใส่สระ ในยุคของอะไรหลังจากที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะฟาตเสียชีวิตกุรอานจึงรวบรวมกุรอานจึงจะเริ่มมีการใส่สระกุรอานจึงจะเริ่มมีการใส่จุด กุรอานจึงจะเริ่มมามีการบอกว่านี่คือตัจวีด ไม่ได้เกิดในยุคของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งหมด เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกเพื่อเป็นการที่จะให้เราได้เรียนรู้แล้วก็สมัยก่อนแล้วยังมีบางประเทศที่บอกว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งเรียนเป็นระบบซะนะวีเอดาดี เรียนคือเรียนแบบอะไรครับท่องกุรอานให้จบหนึ่งเล่มก่อน จบเสร็จหนึ่งเล่มพร้อมท่องอะไรครับฮุกกลมของตัจวีดเสร็จแล้วไปท่องหะดีษเสร็จแล้วท่องหะดีษเสร็จปุ๊บค่อยไปเรียนวิชาฟิกโดยเอากุรอานกับหะดีษนั่นแหละไปเป็นวิชาฟิก เขาเรียกฟิกอะฮ์กามเนี่ยคือการเรียนแบบสมัยก่อนแต่ในปัจจุบันเราเรียนแบบเพื่อสอบเพื่อจะเอาชะฮาดะห์ใบประกาศนียบัตรเพื่อที่จะไปเรียนต่อเมืองนอกเอาเรียนวิชาฟิกปี1ก็ฟิกปี2ก็ฟิกปี3ก็ฟิกปี4ก็ฟิก แต่เวลาไปถามกุรอานเราจะไม่รู้เรื่องอันนี้คือเรื่องที่บอกว่าการเรียนการศึกษากระบวนการจัดการศึกษาของเราเนี่ยจึงต้องบอกว่า เราต้องย้อนกลับไปดูว่าสมัยก่อนเรียนทำไมเขาปฏิบัติ สมัยนี้เรียนกันเยอะแต่ทำไมไม่ค่อยปฏิบัติ แล้วทำไมวันนี้เรียนแล้วทำยังไงที่จะให้อีหม่านของเราเพิ่ม ไม่ใช่อีหม่านลดเรียนแล้วทำไงที่จะให้เกิดตักวา ก็ฝากไว้นะครับว่าวันนี้ สำคัญที่สุดก็คือว่า ผมขออนุญาตเรียกร้องและเชิญชวนว่าอ่านกุรอานให้ได้ ศึกษาความหมายในกุรอานให้ได้ แล้วขออนุญาตเตือนนิดนึงก็คือว่า ถ้าจะอ่านกุรอานอย่าอ่านจากภาษาคาราโอเกะ อย่าอ่านจากภาษาที่เป็นภาษาของคุณ ถ้าคุณเป็นคนพูดภาษาอังกฤษอย่าไปอ่านภาษา อย่าอ่านอัลกุรอานจากภาษาอังกฤษ อัลฮัมดุลิลลาห์จะไปอ่าน A N H U M อัลฮัม D U อัลฮัมดูไม่ได้ หรือเอาอ่านไม่อากาศลอลิงฮอนุไม่อากาศมอมาอัลฮัมดอเด็กสรุอัลฮัมดูไม่ได้ เพราะท่านจะอ่านกุรอานไม่ได้ซุกคือไม่ได้อรรถรสและไม่ได้ความถูกต้องไม่แนะนำเด็ดขาดเลยและหนังสือเขาเขียนเป็นเล่มเลยว่าอุลามะ เกือบทั้งโลกเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการเรียนอัลกุรอานด้วยกับการอ่านจากภาษาที่เป็นคาราโอเกะคือประเทศของคุณ ให้เรียนจากอาลีฟเป็นอาลีฟบาเป็นบาตาเป็นตาซาเป็นซา และเดี๋ยวเวลาไปอ่านในกุรอานปุ๊บท่านจะเกิดความรู้สึกว่ามันง่าย นะครับก็เป็นกำลังใจสำหรับคนที่กำลังเริ่มเรียน และให้กำลังใจและอินชาอัลลอฮ์ ใน การ บริหารจัดการของโรงเรียนบ้านรักกุรอานก็อินชาอัลลอฮ์ในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ในไม่ช้าเนี่ย เรามีบุคลากรมาแล้ว มีครูอาหรับมา สำหรับคนที่เป็น คนที่เก่งอยากจะเรียนกับของแท้เรามีด็อกเตอร์มาแล้วแล้วเป็นครูสอนฮาฟิซแล้วก็เป็นครูที่อะไรครับ ได้รับใบอนุญาตจากมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรสามารถสอนในเรื่องของกิรออาตด้วย แล้วเราก็มีภรรยาของท่านมาก็ได้มีสนัดในเรื่องของสอนกุรอานมีลูกสาวที่อยู่อายุประมาณ 16-17 ก็สามารถที่จะสอนกุรอานได้ เรามีโรงเรียนบ้านรักกุรอานอินชาอัลลอฮ์เราก็จะทำเป็นห้อง สำหรับเด็กเล็กสำหรับเด็กโตนิดนึงสำหรับผู้ชาย และเราก็มีครูของเราประจำอยู่ด้วยนะครับก็เราจะใช้อาคารที่อยู่ทางด้านหลังผมนี่แหละทำให้เกิดการอะไรการเรียนรู้ทางด้านกุรอานรอติดตามข่าวนะครับ ทางเพจของโรงเรียนบ้านรักกุรอานกันนะครับก็ในช่วงแรกเราพักสักครู่เดี๋ยวช่วง2เรามาดูการทดสอบที่เกิดขึ้นที่ประเทศลิเบียซึ่งมีตัวแทนประเทศไทยไปร่วมทดสอบด้วยนะครับพักสักครู่ครับ
بسم الله. بسم الله.